สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อับอากาศ หรือ confined space เนี่ยแหละครับ คือจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นแค่ที่แคบๆเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนอันตรายแฝงอยู่เยอะกว่าที่เราคิดมากเลยครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมมันถึงอันตราย แล้วมาตรการความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันจำเป็นจริง ๆ แค่ไหน เริ่มกันที่นิยามก่อนเลยไหมครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกชัดเจนว่าที่อับอากาศไม่ได้วัดกันที่ขนาดอย่างเดียวนะครับ แต่สำคัญคือมันต้องมี 3 อย่างนี้ 1 คือทางเข้าออกจำกัด 2 คือไม่ได้ออกแบบให้คนเข้าไปทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ และ 3 อันนี้สำคัญเลย คือมีหรืออาจจะมีสภาพหรือบรรยากาศที่เป็นอันตรายเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ 3 ข้อนี้ต้องครบนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นที่อับอากาศ
ตัวอย่างก็อย่างที่บอกไปครับ มีตั้งแต่อุโมงค์ถ้ำบ่อ หลุม ห้องใต้ดิน ถังน้ำมัน ถังหมัก ไซโล ท่อ เตา เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่อยากเน้นก็คือเรื่องบรรยากาศอันตรายที่ว่านะคะ ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือเรื่องออกซิเจนเนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลบอกว่าต้องไม่ต่ำกว่า 19.5%เพราะถ้าต่ำกว่านั้นมันจะเริ่มส่งผลต่อการตัดสินใจการทำงานของร่างกายนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือต้องไม่สูงกว่า 23.5%ด้วยนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ สูงสูงน่าจะดีไม่ใช่หรอ
คือถ้าออกซิเจนมันเข้มข้นเกินไปนะคะ มันจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้รุนแรงขึ้นมาก ๆ เลย อากาศมันกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีไปเลยค่ะ อันตรายมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นอกจากออกซิเจนแล้วก็ยังมีเรื่องก๊าซไอละอองหรือฝุ่นที่มันติดไฟหรือระเบิดได้ เกณฑ์ก็คือต้องไม่เกิน 10%ของค่า LEL หรือ Lower Explosive Limit นะคะ
ซึ่งในที่ปิดๆแบบนั้น ถ้ามีอะไรติดไฟขึ้นมานี่ คงน่ากลัวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันตรายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันระบายออกไปได้ไม่ง่าย
ฟังดูแค่เรื่องบรรยากาศนี้ก็ซับซ้อนแล้วนะครับ แล้วเหมือนจะมีเรื่องลักษณะทางกายภาพ ที่ทำให้มันอันตรายเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวโครงสร้างภายในเองก็เป็นปัญหาได้ อย่างเช่น ผนังที่มันลาดเอียง หรือมีช่องแคบๆ หรือพื้นผิวที่ไม่มั่นคง พวกนี้อาจจะทำให้เราติดค้างข้างใน หรือพลัดตกลงไปได้ง่ายกว่าปกติมากค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้มันต่างจากพื้นที่ทำงานเปิดโล่งทั่วไปอย่างชัดเจนเลย คือตัวโครงสร้างมันเองก็เป็นกับดักได้ แม้ว่าตอนนั้นบรรยากาศอาจจะยังปกติดีอยู่ก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขายังแจกแจงประเภทอันตรายต่างๆ ไว้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองไล่เรียงกันดู เริ่มจากอันตรายทางกายภาพก่อนเลย อย่างเช่น ความร้อนสูง หรือไฟฟ้าดูด ซึ่งผมคิดว่าในที่อับอากาศที่มันอาจจะชื้นๆหน่อยนี่ ยิ่งเสี่ยงเรื่องไฟฟ้าดูดมากขึ้นไปอีกเนอะ
ถูกต้องเลยค่ะ ความชื้นนี่ตัวนำไฟฟ้าเลย แล้วก็ยังมีเรื่องแสงสว่างไม่พอ เสียงดังเกินไป หรืออาจจะมีเรื่องรังสีด้วยในบางที่
เรื่องแสงสว่างไม่พอนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะนำไปสู่อันตรายอื่น ๆ ต่อได้อีก
หรือมองไม่เห็นป้ายเตือนสารเคมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
พอพูดถึงสารเคมีนี่ก็เป็นอีกกลุ่มอันตรายใหญ่เลยใช่ไหมครับ ในข้อมูลก็ยกตัวอย่างมาอย่างเช่นก๊าซไนโตรเจน หรือสารเคมีอันตรายอื่น ๆ แล้วก็มีตัวที่น่ากลัวมาก ๆ คือก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์ H2S
ใช่ค่ะ ตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าที่ความเข้มข้นสูงๆเนี่ยมันจะไปกดประสาทรับกลิ่นของเราทำให้เราไม่ได้กลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่าของมันแล้ว ทั้งๆที่ก๊าซพิษมันยังอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย
โหหมายความว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังสูดก๊าซพิษอยู่
ใช่ค่ะ เป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงมากๆจริง ๆ ค่ะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ นอกจากทางกายภาพกับเคมีแล้วก็ยังมีอันตรายทางชีวภาพอีก เช่นการขาดออกซิเจนที่เราย้ำไปตอนต้น หรืออาจจะเจอพวกเชื้อโรค สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ในนั้นได้
ค่ะ แล้วก็มีอันตรายทางกายศาสตร์หรือ ergonomics นะคะ คือสภาพพื้นที่มันอาจจะแคบ หรือเพดานต่ำบังคับให้เราต้องทำงานในท่าทางที่ไม่สะดวกไม่เป็นธรรมชาติ
ซึ่งก็คงเพิ่มความเสี่ยงเรื่องเมื่อยล้า หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า สภาพแวดล้อมที่ติดทึบอึดอัดแบบนั้น มันส่งผลต่อจิตใจได้ด้วย ความเครียด ความกลัวที่แคบ หรือ claustrophobia นะคะ สิ่งเหล่านี้มันไปลดทอนความสามารถในการตัดสินใจของเราได้
อืม จริงด้วยครับ ในสถานการณ์ที่มันเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าการตัดสินใจผิดพลาดไปนี่ ยิ่งอันตรายไปกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ทั้งกายภาพ เคมี ชีวภาพ กายศาสตร์ จิตใจ แล้วก็ยังมีภัยจากสิ่งที่ทำให้บาดเจ็บโดยตรงอีก เช่น โครงสร้างถล่ม ดินทับ ติดในช่องแคบ ตกจากที่สูง คือลื่น อะไรพวกเนี้ยค่ะ
พอเห็นภาพรวมความเชื่อมโยงของอันตรายต่างๆ เหล่านี้แล้วก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมมาตรการความปลอดภัยถึงต้องเข้มงวดมากๆ ในข้อมูลที่เราดูนี่เขาก็เน้นย้ำหลักปฏิบัติสำคัญๆไว้หลายข้อเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องผ่านการอบรมเรื่องที่อับอากาศโดยเฉพาะมาก่อน และต้องผ่านการทดสอบด้วย
ถูกต้องค่ะ การอบรมเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเฉยๆนะคะ แต่ต้องสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็ฝึกทักษะการรับมือกับสถานการณ์จริงด้วย ต่อมาก็คือเรื่องการตรวจสุขภาพค่ะ ต้องมั่นใจว่าสภาพร่างกายของเราพร้อมที่จะรับมือกับสภาวะในที่อับอากาศได้จริง ๆ ไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่จะเป็นความเสี่ยงเพิ่ม
ครับ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีใบอนุญาตทำงาน หรือ work permit เสมอ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าต้องมีการประเมินความเสี่ยง มีการวางแผนก่อนจะเข้าไปทำงานทุกครั้ง ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีคนคอยเฝ้าระวัง หรือที่เรียกว่า watcher หรือ attendant นะคะ อยู่ข้างนอกตลอดเวลาเลย คอยสื่อสารกับคนที่อยู่ข้างใน แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือได้ทันที
ผู้เฝ้าระวังนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนเป็นเส้นชีวิต เป็นการเชื่อมต่อระหว่างคนข้างในกับข้างนอก
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนเป็น lifeline เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือต้องมีการบันทึกข้อมูลการเข้าออกของผู้ปฏิบัติงานทุกคน อันนี้ก็จำเป็นมาก ๆสำหรับการติดตามสถานการณ์ แล้วก็ช่วยในการประสานงานช่วยเหลือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
ครับผม
ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันคือระบบความปลอดภัยที่ต้องทำควบคู่กันไปทั้งหมดเลยค่ะ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลยจริง ๆ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญก็คือที่อับอากาศเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเยอะเลยนะครับ ทั้งจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพเอง แล้วก็บรรยากาศที่อาจเป็นอันตราย การจะเข้าไปทำงานในนั้นได้ จึงต้องมีระบบขั้นตอนมาตรการความปลอดภัยที่รัดกุมมากๆ ซึ่งมันไม่ใช่ทางเลือกแล้วล่ะ แต่เป็นข้อบังคับที่ต้องทำเพื่อปกป้องชีวิตจริง ๆ
ใช่ค่ะ และนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ จากข้อกำหนดที่มันดูเข้มงวดมากๆทั้งหมดนี้ ทั้งเรื่องอบรมใบอนุญาตต้องมีคนเฝ้าตลอดเวลาเนี่ย มันสะท้อนให้เราเห็นช่องว่างอะไรบ้างคะ ระหว่างการรับรู้ของคนทั่วไปเกี่ยวกับความเสี่ยง กับความเป็นจริงของอันตรายในที่อับอากาศ ลองคิดดูสิคะว่ามันมีบ่อยแค่ไหน ที่สถานที่ซึ่งดูเผินๆอาจจะไม่อันตราย อย่างเช่นถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกัน หรือบ่อพักข้างทางที่ดูไม่มีอะไรเลย แต่จริง ๆ แล้วมันเข้าข่ายเป็นที่อับอากาศตามนิยามเป๊ะๆเลย และต้องการมาตรการป้องกันที่เข้มงวดเหล่านี้ทั้งหมด แต่กลับอาจจะถูกมองข้ามไปเพียงเพราะความคุ้นชิน หรือเพราะเราอาจจะประเมินความเสี่ยงของมันต่ำเกินไปหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะคะ